เริ่มครับ
หอยอ้วนจังเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพรพรรณ
ค่ะ
วิงเคลมานน์นะคะ
จ้า
ชื่อเล่นชื่อเติมค่ะ อาจารย์เรียกเติมเนาะ
ค่ะ
มาจากประเทศเยอรมันค่ะ
ค่ะ
พอดีแอบเรียนกับอาจารย์มาก็เป็นเวลานานนะคะ ก็ใช้ได้ผลค่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็เราดูแต่ภาพวิดีโอก็ไม่ค่อยจะลึกซึ้งเท่าไหร่นะคะ ที่อาจารย์อธิบายไปก็เป็นพอเป็นแนวทางได้ แต่ว่าพอมาเห็นที่อาจารย์ปฏิบัติเนี่ย มาเริ่มเรียนกับอาจารย์ภาคปฏิบัติจริงเนี่ยจะเข้าใจลึกซึ้งมากกว่าค่ะ ขอถ้าเกิดท่านใดที่ที่ไม่แน่ยังไม่แน่ใจในการรักษาก็อยากให้มาติวกับอาจารย์นะคะ เพราะว่าอาจารย์นี่จะให้ของจริงเลย
ค่ะ
แล้วเราสามารถนำไปปฏิบัติได้ค่ะ ถือว่าแค่ระยะเวลาสั้นๆนี่ก็ถือว่าได้ได้อะไรมากมายเลยค่ะ จากอาจารย์ อาจารย์ให้ไม่ปิดบังเลยค่ะ เหมือนในวิดีโอเลยค่ะ <laughs> ยิ่งกว่าในวิดีโอด้วยซ้ำ
ค่ะ
ค่ะ แล้วมาเจอที่นี่ก็หลายเคสค่ะที่ที่เป็นของจริง บางคนก็มาแบบที่เดินแทบจะไม่ได้
ค่ะ
พอได้รับการบำบัดแค่ครั้งเดียวก็เดินป๋อ บางคนนี่ก็นึกว่าตัวเองเป็นเยอะ พอมาเจอมืออาจารย์ครั้งเดียวก็จอดค่ะ คือจอดนี่โรคจอดนะคะ ไม่ใช่คนจอดค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะ ก็เลยจะคิดว่าคงเอาไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
ค่ะ
ที่ประเทศเยอรมันก็คงค่ะ ถ้าถ้าใดสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรไปสอบถามได้นะคะ ค่ะ
อืม
ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ เก้า หก ค่ะ เบอร์ที่ประเทศเยอรมันนะคะ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ